รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย มันฝรั่งกรอบตราโปเต้ กรอบเกลียว เคี้ยวโปเต้
สวัสดีค่ะ ดิฉันอรนงค์ปัญญาวงศ์ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บ้านแพรวพราว กับรายการแพรวพราวค่ะ รายการที่จะสร้างเสน่ห์ให้กับผู้หญิงไทย แพรวพราวมัดใจทุกคนในบ้านในทุกเรื่อง และที่สำคัญนะคะ เป็นเพื่อนกับคุณแม่บ้านทุกๆบ้านค่ะ วันนี้รายการของเรามีเมนูอะไรมาเสิร์ฟให้คุณเชิญชมเลยค่ะ
ช่วงฉลาดในบ้าน
หุ้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แม่บ้านอย่างเราก็เรียนรู้ได้ ติดตามชมรายการแพรวพราวของเราไปตลอดนะคะ
เงินทองชื่อเสียงก็ไม่สำคัญเท่ากับการเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จ
ช่วงฉลาดนอกบ้าน
นะฮะลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อาจจะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับจังหวะซื้อขายของเรา
ช่วงฉลาดนอกบ้าน
ผมสีดำไฮไลท์สีแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือจะน้อยลงจะเป็นการไหลของสีที่ดูผสมผสานและกลมกลืนกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะและทั้งหมดนั้นนะคะก็คือเมนูที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณได้รับทราบกันในรายการค่ะและคุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราได้นะคะอย่างที่บอกร่วมพูดคุยและสนทนานะคะผ่านหัวข้อของเราในวันนี้วันนี้น่ารักมากๆเลยกับหัวข้อที่ว่าคู่รักแพรวพราวคู่รักของคุณนั้นมีความแพรวพราวแล้วบริหารความรักอย่างไรส่งความคิดเห็นของคุณมาได้นะคะที่ เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะหมายเลข สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแปดเก้า นะคะส่งกันเข้ามาได้เลยค่ะเราจะได้รับทราบกันนะคะว่าคู่รักแพรวๆของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างเอาละค่ะมาถึงช่วงแรกของรายการกับฉลาดในบ้านคุณแม่บ้านหลายๆคนนะคะที่ชมรายการจากโทรทัศน์และมีความสงสัยค่ะว่าตัวเลขที่วิ่งอยู่ใต้จอตอนนี้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางช่องโมรนายแห่งนี้เนี่ยเป็นตัวเลขอะไรนะทำไมจะต้องขึ้นอยู่ตลอดเวลาวันนี้แพรวพราวของเราก็จะไปหาคำตอบมาให้คุณได้ทราบกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ไปกันเลยค่ะ
ช่วงฉลาดในบ้าน
ท่านผู้ชมที่ชมรายการทางโมเดิร์นไนน์เป็นประจำ โดยเฉพาะในช่วงกลางวัน คงจะคุ้นเคยกับแถบตัวเลขที่ขึ้นด้านล่างของจอ หลายท่านอาจรู้แล้ว หลายท่านอาจสงสัยว่าตัวเลขนั้นคืออะไร วันนี้แพรวพราวมีคำตอบค่ะ แถบตัวเลขที่เห็น นั่นก็คือเทคโนโลยีการนำเสนอข้อมูลการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์ ในรูปแบบอักษรวิ่ง ภายหลังพัฒนาเป็นการใช้อักษรเลื่อนขึ้นร่วมด้วย โดยสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์นับเป็นสถานีโทรทัศน์ที่เริ่มใช้แถบรายงานดังกล่าวเป็นครั้งแรกของประเทศไทย เป็นข้อมูลการซื้อขายหุ้นจากตลาดหลักทรัพย์แบบเรียลไทม์ บอกถึงดัชนีหุ้น อัตราการซื้อขายสูงสุดและต่ำสุด ปริมาณหุ้นต่างๆ มูลค่าการซื้อขาย ตัวอักษรที่เห็น ที ที เอ คือชื่อหลักทรัพย์ เช่น บริษัท Polyplex ประเทศไทยจำกัดมหาชน คือ พี ที แอล บริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชน คือ เอส ซี และบริษัทไทยพลาสติกและเคมีภัณฑ์จำกัดมหาชน คือ ที พี ซี สิบหกจุดเจ็ด คือราคาหุ้น บวก ศูนย์จุดสาม คืออัตราการเปลี่ยนแปลงของหุ้น เซ็ต คือดัชนีราคาหุ้น เป็นตัวเลขที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้จัดทำขึ้นเพื่อแสดงถึงความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นสามัญ หุ้นทุน ที่ทำการซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ดัชนีที่แสดงในแต่ละวันนั้น เป็นดัชนีเปรียบเทียบระหว่างมูลค่าตลาดรวมในวันปัจจุบันของหุ้นสามัญทั้งหมด กับมูลค่าตลาดรวมในวันฐานของหุ้นเหล่านั้น วันฐานคือวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นวันแรกที่ตลาดหลักทรัพย์เริ่มเปิดให้มีการซื้อขาย โดยใช้ตัวเลขของฐานคือ หนึ่งร้อย จุด เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คือมูลค่าการซื้อขาย ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้เกี่ยวกับเรื่องหุ้น หุ้นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แม่บ้านอย่างเราก็เรียนรู้ได้ ติดตามชมรายการแพรวพราวของเราไปตลอดนะคะ แม่บ้านอย่างท่านผู้ชมอาจสนใจเรื่องหุ้น และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหุ้นก็ได้ค่ะ
คู่รักแพรวพราว
ก็ได้จากการที่เราได้คู่ครองที่ดี แล้วก็มีความรับผิดชอบ และที่สำคัญให้ความสุขกับผม ดูแลผมอย่างดี แล้วโดยเฉพาะดูแลลูกๆสองคนอย่างดีที่สุดครับ ซึ่งเป็นความภูมิใจแล้วก็ทำให้งานผมนั้น เรามีหน้าที่ทำงานอย่างเดียวให้เต็มที่ เขาก็ดูแลครอบครัวให้เต็มที่ ดังนั้นงานก็สำเร็จครอบครัวก็สำเร็จเช่นเดียวกันครับ
ให้อภัยแล้วก็อดทนนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจค่ะ แล้วก็มีความรักส่งเสริมคู่ของเราอะค่ะในทุกๆด้านที่เราจะสามารถทำได้นะคะ หน้าที่หลักคือดูแลลูกอะค่ะ ก็อบรมลูกๆให้เป็นคนดี เพราะเราคิดเสมอว่าเงินทองชื่อเสียงก็ไม่สำคัญเท่ากับการเลี้ยงลูกให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นคนดีได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมในอนาคตนะคะ จะไม่เป็นตัวถ่วงของสามีอะค่ะ คือสามีจะทำงานเรารู้ว่าต้องมีเวลางาน แล้วก็มีเวลาที่ต้องผ่อนคลายพักผ่อน แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆสังคมบ้าง เราไม่เคยโทรตามนะคะ แล้วก็ให้โอกาสตลอดนะคะ แล้วก็สามีก็จะเอ่อเข้าใจเราก็จะเข้าใจกันค่ะ